จำได้ไหมว่าฝั่งเราเนี่ยส่งหนังสือด่วนไปหาเขาบอกว่าวันนี้เราจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วนะ
ค่ะ
คุณให้ความร่วมมือด้วยนะรับรู้แล้วนะปรากฏที่พีคไปกว่านั้นฮะกัมพูชาส่งหนังสือตอบกลับมาบอกว่าอย่าระงับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อน
ค่ะ
ทำเอางงกันหมดเลยฮะบอกว่าเอ้าก่อนหน้านี้ก็เซ็นตกลงร่วมกันไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ว่าจะร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด
เขาบอกว่าถ้าเข้ามาเก็บกู้ทุ่นระเบิดวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจะผิดข้อตกลง GBC เรางงเลยค่ะแล้วผิดข้อตกลงคือเราต้องต่างฝ่ายต่างเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี่เหรอคะ
ใช่ไหมฮะแต่เขาเนี่ยอ้างว่าที่ไปขัดกับการประชุม GBC ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมามีข้อตกลงร่วมกันซึ่งมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเพจกองทัพบกทันกระแสก็บอกว่าระงับอะไรพื้นที่ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอาไปดูต้นเรื่องนะฮะก็คือจดหมายหรือว่าหนังสือด่วนของกองพลทหารราบที่51ของกัมพูชาส่งตอบมาถึงกองกำลังบูรพาฝ่ายไทยว่าขอให้ยุติการกวาดล้างทุ่นระเบิดที่ไทยจะดำเนินการในวันนี้ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วที่สระแก้วนะครับโดยให้เหตุผลว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยเนี่ยจะขัดต่อเจตนารมณ์ของที่ประชุม GBC ที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันเอาไว้เมื่อ 10 กันยายน 68 โดยบอกว่าพื้นที่ปฏิบัติการของไทยเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านโจกเจยและบ้านเปรยจันทร์ ซึ่งอยู่ในเขตกัมพูชาจึงขอให้ไทยเนี่ยระงับภารกิจไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับขณะที่ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศฝ่ายเรายืนยันว่าภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยในวันนี้ ยังดำเนินต่อไปตามข้อตกลงเพราะ ขีดเส้นใต้8ล้านเส้น เป็นพื้นที่ฝั่งไทยนะฮะที่เราจะไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ และเพจกองทัพบกทันกระแสก็โพสต์เลยบอกระงับอะไรนั่นพื้นที่อธิปไตยไทย ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับโฆษกรัฐบาลของกัมพูชานะฮะเพนโบนาก็แถลงกล่าวหาฝ่ายไทยว่าจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริงซ้ำซากเกี่ยวกับปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยจงใจสร้างภาพให้กัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ร้ายส่วนไทยพยายามทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อทั้งที่เหยื่อที่แท้จริงคือกัมพูชาพร้อมประนามความพยายามของไทยที่ขับไล่พลเรือนกัมพูชาออกจากดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่มาหลายสิบปี เพนโบนาระบุนะฮะ แม้กัมพูชาจะเป็นชาติที่รักสันติไม่ประสงค์จะรุกรานเพื่อนบ้านแต่กัมพูชาก็ขอสงวนสิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของตัวเองเช่นกันและย้ำว่าปัญหาชายแดนไม่สามารถแก้ไขได้โดยการใช้กำลังและขอให้ไทยยึดมั่นในกลไกทวิภาคีที่มีอยู่เพื่อเดินหน้าแก้ปัญหาชายแดนตามหลักสันติวิธี โฆษกรัฐบาลกัมพูชาแถลงมานี่ไม่ดูเลยนะฮะว่าที่ตัวเองทิ้งระเบิดใส่ ร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันโรงพยาบาลของเราก่อนหน้านี้อันนั้นเรียกสันติวิธีแหละฮะ ที่ผ่านมาคุณทำอะไรไว้แล้วบ้างตกลงใครเป็นเหยื่อกันแน่ขณะเดียวกันครับกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาสิ่งหนึ่งที่เขาพูดมาตลอดฮะคือเขาเรียกร้องให้ไทยเนี่ยปล่อยตัวทหารที่อยู่กับเรา แล้ววันนี้เขาก็พูดอีกแล้วเขานับถอยหลังด้วยเขาบอกนี่วันนี้วันที่73แล้วนะที่ทหารกัมพูชา18นายเนี่ยฮะที่ถูกคุมขังขอให้ไทยปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดเพื่อกลับคืนสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัยตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ แล้วรัฐบาลกัมพูชาจะทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ในทุกกลไกเพื่อไขความขัดแย้งนี้ให้ฝั่งไทยปล่อยทหารโดยเร็วที่สุดและต้องปลอดภัยด้วย กองทัพกัมพูชาจะไม่ทิ้งกองกำลังใดๆไม่ว่าสถานการณ์ใดโอ้โหผมอ่านแล้วนี่ผมก็ ละอายปากเหมือนกันนะฮะ กองทัพกัมพูชาจะไม่ละทิ้งกองกำลังใดๆ ที่ตายกันเป็นเบือ
ค่ะ
แล้วไม่มาเก็บศพไม่พอมีข่าวว่าเก็บไปแต่อาวุธ
ค่ะ
แต่ทิ้งคนเอาไว้แล้วคุณมาเรียกร้อง18นายนี้
จริงๆอ่ะถ้าอยากให้18นายเนี้ยได้กลับเนี่ยนะคะมันต้องหยุดยิงกันแบบถาวรอันนี้เป็นหลักสากลนะคะแต่ทีเนี้ยเฉลยศึกเนี่ยเราไม่สามารถส่งกลับให้ได้หากการหยุดยิงยังไม่เกิดขึ้นอย่างถาวรตอนนี้ที่มันหยุดเนี่ยเรียกว่าเป็นการหยุดยิงเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น
ครับ ครับ
กัมพูชาต้องทำตัวสิ้นภัยคุกคามก่อนซึ่งตอนนี้อย่างที่เราบอกว่ายังส่งโดรนเข้ามาก่อนหน้านี้ยังมีการยิงเช็คแนวเข้ามายังขนคนขนยุทโธปกรณ์เข้ามาแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันยังไม่สงบก็ทำให้ไม่สามารถจะคืนกลับไปได้18คนนี้ซึ่งอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เรา
ครับ ถูกต้องฮะก็เหมือนที่นายกอนุทินบอก
ค่ะ
นะฮะว่าถ้าคุณยอมทำตามข้อตกลง4ข้อ
ค่ะ
เราก็โอเคเลยนะโทรศัพท์คลิกเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ